สวัสดีค่ะทุกคนฟ้านะคะ วันนี้นะจะมาสอนถักดอกเดซี่นะ ดอกเดซี่แบบเราเคยถักไปแล้วเนาะเป็นมินิเดซี่ที่ดอกเล็กๆนะแล้วเหมือนมี คอมเมนต์มาว่าดอกใหญ่ถักยังไงคือก็ยังไม่แน่ใจว่าดอกใหญ่หมายถึงว่าขนาดมันใหญ่ขึ้นหรือว่าเป็นที่แบบกลีบยาวขึ้นนะแต่ว่าวันนี้เราจะมาสอนถักแบบที่แบบกลีบยาวนะแล้วก็เป็น pattern ที่ค่อนข้างง่ายเลยนะวันนี้ก็จะสอนถักเฉพาะดอกนะคะใครที่ อยากจะประกอบ ประกอบเป็นประกอบก้านประกอบใบเนี่ยเดี๋ยวไปดู คลิปเก่าก็ได้ไปดูดอกมินิเดซี่ก็ได้หรือว่าดอกคาร์เนชั่นก็ได้ทำเหมือนกันนะคะที่แบบไม่ไม่ทำให้ดูเพราะว่าตอนเนี้ยก้านเล็กมันไม่มีเนาะกาวเราก็ไม่มีเราก็เลยรู้สึกว่าสอนดอกดีกว่าเพราะก้านนี้ไป adapt กันได้เนาะมันทำคล้ายๆกันนะคะแล้วก็อย่างหนึ่งจะแนะนำก็คือถ้าใครจะทำแบบประกอบช่อเนาะให้ใช้แบบลวดก้านเล็กนะแต่ว่าใครที่จะทำช่อเดี่ยวดอกเดี่ยวให้ใช้ ก้านใหญ่นะเราจะ คือวันนี้เรามีแต่ก้านใหญ่ ก็เลยไม่ไม่ไม่ได้สอนทำนะคะก็จะเป็นแบบหน้าปกเป็นแบบนี้เดซี่แบบนี้ นี่เห็นไหมเรา มีแต่ก้านใหญ่นะ จริงๆเดซี่อ่ะใช้ก้านเล็กอาจจะ พอดีจะดีมากๆเลยนะคะแล้วก็ เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าทำยังไงง่ายจริงหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูลักษณะกันก่อนนะ จะเป็นกลีบยาวนะคะ มีเกสรอันนี้ แล้วก็ข้างหลังจะเป็นฐานดอกนะ เราจะสอนเฉพาะนี่ดอกนะคะ ส่วนประกอบก็จะมีหนึ่ง สองนะ แล้วก็กลีบแค่นั้นนะคะ วันนี้เราจะใช้สีสีขาวนะ สีเหลือง สีเหลืองใช้ไม่เยอะนะคะ ก็เลยเอาเอาเศษๆที่มีอยู่ก็ได้นะ แล้วก็สีเขียว คือรหัสสีแล้วแต่ ว่าแต่ละคนจะใช้สี อะไรก็ได้นะคะ เอาไปปรับใช้กับไหมได้ทุกขนาด แต่ว่าวันนี้เราใช้สีพาย แล้วก็เข็มที่เราจะใช้วันนี้ เข็มเบอร์สองนะ เบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์สี่ได้หมดเลยนะคะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นเลยจะใช้เป็นสีเหลืองนะ ทำเกสรนะคะ พันไหมพรมกับนิ้วนะ ทำ magic ring magic ring นะคะ นี่ แบบพื้นฐานเลย นี่นะ แล้วก็เข็มสอดเข้าไป ดึงเข้ามา ทำ C ก่อนเพื่อเริ่มต้นนะคะ จากนั้นเราจะทำ หก เอ็กซ์ ในห่วงนี้นะ ในห่วงนี้ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ x ก็คือ เวลาเรา C เสร็จปุ๊บ สมมติว่านี่เป็น C เริ่มต้นนะ การทำ x ในห่วงก็คือเอาเข็มเข้าไปใต้นี้ แล้วก็ดึงไหมเส้นนี้เข้ามานะคะ นี่มันจะได้เป็นคู่เห็นไหม พอได้เป็นคู่เสร็จก็ดึง ไหมเข้ามา นี่ จะได้ x แล้วนะ นี่ สาม เอ็กซ์ นะ สี่ ห้า หก พอได้ หก เอ็กซ์ เสร็จ ดึงนะคะ ดึง คือ หก เอ็กซ์ เสร็จแล้วนะ ชั้นแรกเสร็จมาชั้นที่สองนะ จะเริ่มต้นจากตรงนี้นะ เราจะทำ v v คือ สอง เอ็กซ์ ในหลักเดียวกันนะคะ ตรงนี้ แพทเทิร์นวันนี้คือง่ายนะ อยากให้ทำได้ ง่ายๆ ทำเร็วๆนะ หนึ่ง เอ็กซ์ สอง เอ็กซ์ ในหลักเดียวกันนี้ได้ v ละ หนึ่ง v ต่อมา นี่ สอง v สาม v สี่ v ห้า v หก v ชั้นที่สองเรียบร้อยแล้วนะ นี่นะคะ หก v เสร็จ แล้ว แถวที่สองเราจะได้ทั้งหมด สิบสอง เอ็กซ์ นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง หรือว่า สิบสอง หลักนะคะ จากนั้นเราก็จะไม่เพิ่มเพิ่มขนาดวงละ เราจะทำ สิบสอง เอ็กซ์ นะ เป็นชั้นที่สาม เราจะทำแค่สามชั้นนะคะ ทำต่อเลยก็ทำหลักนี้ต่อเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เนี่ยเห็นไหมมันจะ มีความนูนๆขึ้นมา พอ สิบสอง x เสร็จ แล้วก็มา C หลักถัดมาตรงนี้นะ นี่ C แล้วก็ดึงเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ตัดได้เลย ถือว่าเสร็จแล้ว นี่ ได้เกสรแล้วนะคะ เกสร อ่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา จะทำฐานดอกตรงนี้นะ ทำแพทเทิร์นเดียวกันเป๊ะเลย หก เอ็กซ์ หก วี แล้วก็ สิบสอง เอ็กซ์ นะคะ จะได้จำง่ายๆเนาะทำเสร็จเร็วแล้วทำเตรียม สองอย่างนี้เตรียมไว้แล้วทำกลีบ แป๊บเดียวได้ดอกเลยง่ายมาก ทำ C เริ่มต้นนะ หก เอ็กซ์ ในห่วง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ใครที่ทำตามไม่ทันพอดพอดไว้ได้นะคะ นี่นะ ถือว่า จะใช้ลายที่แพทเทิร์นที่สุดนะคะ พยายามสรรหาให้มันง่ายๆเนาะเราก็ชอบง่ายเร็วๆเนาะ นี่ชั้นแรกเสร็จแล้วมาชั้นที่สอง หก วี หนึ่ง วี สอง วี สาม วี สี่ วี ห้า วี หก วี แถวที่สองเสร็จแล้วก็ทำ สิบสอง เอ็กซ์ นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง พอได้สิบสองเสร็จปุ๊บ ก็ C ในหลักถัดมา C ก็คืออย่างนี้นะคะ เอาเข็มลงไปในหลักถัดมา เข้าไปแล้วก็ดึง ไหมเข้ามา ดึงไหมเข้ามา มันจะเป็นคู่อย่างนี้ใช่ไหม คล้ายๆ X แล้วก็ดึงลอดห่วงมาเลย ไม่ต้องควักอีกรอบนะ ดึงลอดห่วงมาเลย เสร็จแล้วก็ดึงเข้ามาเลย จบนะคะ ตัด เสร็จแล้ว อ่า พอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บ อีกหนึ่งที่ต้องเตรียมก็คือใยโพลีเอเทอร์นะคะ หนึ่ง หนึ่งดอกนี้ใช้ไม่เยอะนะ ประมาณแบบเล็กๆ ถ้าเล็กๆ นี่ แค่นี้นะ นี่ พอได้สองอันนี้นะคะ ปกติแบบ แบบที่เป็นมินิเนาะ เราจะต้อง เย็บ แต่ว่านี้เราจะไม่เย็บ เราจะประกบกันเลยนะคะ ก็คือเอา สองอันประกบกันแบบนี้ นั่นนะ เขียวกับเหลืองประกบกันนะ นี่ เราจะยึดสีเหลือง เข้าหาเรานะคะ เข้ามาหาเรา นี่ ให้ให้เริ่มที่ หลักไหนก็ได้ก่อนก่อนตรงที่เรา ตัดไหมหรือตรงที่เราทำซีนะก่อนสักหลักสองหลักก็ได้ได้หมดนะ ต่อมาจะทำกลีบแล้วนะใช้สีขาวสีครีมสีอะไรก็ได้ที่เราอยากใช้ ดอกนี้สามารถอะแดปไปทำเป็นดอกอื่นๆได้นะลายแบบนี้ โอเค พันสีขาวแล้วนะจะเริ่มแล้วนะ ก็คือเอาเข็มแทงลงไปหลักไหนก็ได้ ทั้งทั้งสองตัวเลยนะทั้งสีเหลืองและสีเขียวลงไปสีเหลืองก่อน แล้วก็สีเขียวอย่างนี้นะคะ นี่เห็นไหม พอได้อย่างนี้เสร็จปุ๊บ ก็ นี่ ดึงสีขาวเข้ามา นี่ ดึงเสร็จแล้ว พอดึงสีขาว เข้ามาเสร็จปุ๊บได้ห่วงละ แล้วก็ เอาเข็มควัก ขึ้นมา เป็นสี นี่บีบแน่นๆเลย ตรงนี้เราจะไม่นับนะคะเราจะเริ่มจากหลักนี้ ก็คือ อยากให้เก็บเก็บปลายไหมที่เหลือด้วยนะงานจะได้เรียบร้อยนะคะ เราจะทำแปดโซ่นะ หนึ่ง ไม่นับนี้นะนับนี้นับแรกหนึ่ง เก็บปลายไหมด้วย สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดอย่างนี้นะคะ พอแปดเสร็จปุ๊บ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดใช่ไหม แปด แปดเสร็จปุ๊บเอานิ้วโป้งกับนิ้วกลางจับ จับโซ่ที่เจ็ดไว้แล้วเราจะเพิ่มอีกสองโซ่ หนึ่ง สอง นี่นะคะพอหนึ่ง สองเสร็จปุ๊บเราจะทำ F นะ F พันหัวเข็มหนึ่งรอบ ก็คืออย่างนี้พันหัวเข็มหนึ่งรอบ เสร็จแล้วเราจะมาลงที่ที่เรา จับไว้นะคะโซ่ที่เจ็ดเนี่ยลง นี่ เราจะนับนี้เป็นหลักที่หนึ่งหลักที่สองเนี่ยหลักที่สอง หลักที่หนึ่ง สอง แล้วก็ทำ F มา สาม เนี่ยนะ F สี่ F ห้า นี่ F หก F เจ็ด F อยู่ไหนล่ะ F แปด นะคะ นี่ จะได้แบบนี้ เราจะทำ แปด F นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะ จากนั้นเราจะทำ C ในหลักถัดไป พอเราทำหลักนี้แล้ว ก็มา C หลักหลักต่อมาเนี่ยค่ะ แทงเข็มลงไป ทะลุลงไปสีเขียวด้วยนะ หลักถัดไปของสีเขียวด้วย ปึ๊บ อย่างนี้เสร็จแล้วก็ดึงไหมขึ้นมา แล้วก็ลอดห่วงมาเลย นี่คือ C นะ นี่ ได้หนึ่งกลีบแล้ว ต่อมาทำกลีบต่อมา ตรงนี้นะ เราก็เริ่มทำหนึ่งโซ่ได้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตรงนี้ทำ ทำขึ้นมาได้เลย แปด นะคะ แล้วก็เหมือนเดิม เอานิ้วแบบจิกไว้ จิกไว้ จับไว้นะ เพิ่มอีกสองโซ่ หนึ่ง สอง นี่แปดนะ แปด แล้วเราก็เพิ่มอีกสอง แล้วก็พันหัวเข็มหนึ่งรอบ ทำที่ นี่นะ นับนี้เป็นหนึ่ง เป็นสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อ่ะ แปด ได้แปด F แล้ว ก็จะมา C หลักถัดมาเหมือนเดิม นี่นะ นี่หลักจำได้ไหมที่เรา C ตรงนี้มันคือหลักเดียวกันนะคะ ให้ลงตรงนี้เลย อันนี้ไม่ต้องไปสนใจนะ หรือใครจะลงตรงนี้ก็ได้ แต่ว่าต้องจำไว้ว่ามันหลักเดียวกัน <laughs> อย่าไปเผลอเพิ่มตรงนี้อีกนะ นี่ ลงไป แทงลงไป แล้วก็ไปเขียว แทงลงไป ก็ดึงขึ้นมา ควักขึ้นมา ก็ลอดห่วงเลย นี่นะ นี่นะ ถ้ามันออกมาอย่างนี้เดี๋ยวเราไปปรับแต่งทีหลังได้ นี่ได้สอง สองกลีบแล้วเดี๋ยวจะทำให้ดูอีกหนึ่งกลีบนะคะ แล้วเราจะไปวนรอบเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เนี่ยนะ แปด จิกไว้ โซ่ที่เจ็ดหรือรองสุดท้ายนะ เพิ่มอีกสอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ได้หนึ่งหลัก สอง F ที่สอง F ที่สาม F ที่สี่ F ที่ห้า F ที่หก F ที่เจ็ด F ที่แปด โอเค อย่างนี้เนี่ย โอเค เสร็จแล้วก็ทำ C ลงไปในถัดหลักถัดไป แทงลงไป ก็แทงลงไป แทงสีเขียวด้วยนะ นี่นะ ดึงขึ้นมา นี่นะคะ จะทำนี่ได้กลีบหนึ่ง สอง สาม ทั้งหมดมันจะมีสิบสองกลีบนะ จะทำให้ได้หกกลีบ ทำเพิ่มอีกสาม แล้วเดี๋ยวเราจะมาใส่ใยโพลีเอสเทอร์นะคะ อ่า นี่ได้หกกลีบแล้วนะ พอได้หกกลีบแล้วเหรอ ดูนี่ ดูข้างหลังนะคะ ตรงฐาน เราก็จะใส่ใยโพลีเอสเทอร์ ไม่ต้องเยอะมาก ให้มันพอนูนๆพอนะคะ ใส่เข้าไปเลย อย่าแบบแน่นเกินนะ ถ้าแน่นเกินแล้วมันจะแบบ มันจะถักยากแล้วก็จะไม่สวยนะ นี่ เอาใส่ประมาณนี้พอให้นูนๆ นี่นะคะ อ่า พอใส่แล้วก็ ถักเพิ่มอีกหกกลีบ ก็จะเสร็จแล้ว นี่ได้สิบเอ็ดกลีบแล้ว เดี๋ยวเราจะมาทำกลีบสุดท้ายด้วยกันนะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ไม่ใช่นี่ กลีบที่สิบเอ็ดอ่ะ นี่กลีบสุดท้ายจริงๆ ลืมเลย ลืมนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตอนแรก แพทเทิร์นก่อนหน้านี้มันลองทำสิบโซ่นะคะ แต่ว่ามันยาวเกิน มันไม่ค่อยสมดุล ก็เลยเปลี่ยนเป็นแปด พอเปลี่ยนเป็นแปดแล้วรู้สึกว่าเออ แบบนี้สวยกว่านะคะ คือลองให้ทุกคนแล้ว ก็ถ้าใคร ชอบก็ลองใช้แพทเทิร์นนี้ได้เลย มันดูน่ารักแล้วก็ไม่ยาวเกินมันพอดีกับเกสรเขานะคะ โอเค อ้าวลืมบอกเลย พอสุดท้ายแล้วใช่ไหม เราก็มาซีตรงนี้นะ ตรงที่เราเริ่มต้นนะคะ นี่ ตรงนี้นะ หลักเดียวกันแทงลงไปเลย ซี เสร็จปุ๊บ ดึงเข้ามา เรือไหมไว้เย็บด้วยนะ นี่ คือถ้าเป็นแพทเทิร์นก่อนมันเราจะต้องเย็บเนาะ แต่ว่าอันนี้คือเย็บแค่เก็บตรงกลีบแค่นี้จบเลย แล้วก็ใครที่จะใส่ก้านก็คือเอาก้านมาแล้วก็เสียบตรงนี้เลย แล้วก็เอาไหมสีเขียวพัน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 นะ มันจะเนียน แพทเทิร์นนี้สมมุติว่าใช้ไหมที่เส้นเล็กกว่านี้มันก็จะเล็กๆน่ารัก เอาทำต่างหูก็ได้ หรือว่าใช้ไหมพรมแบบแปดพายหรือว่าใหญ่ๆมันก็จะได้แบบดอกดอกแบบจัมโบ้ดอกใหญ่ๆนะ คือเราสามารถใช้ได้กับไหมทุกเบอร์เลย ทำไมมันใส่เข็มไม่ได้ นี่นะ ก็จะเย็บเก็บงาน คือเย็บยังไงก็ได้นะ <laughs> ฟรีสไตล์ เอาแค่แบบไหมไม่โผล่แล้วก็ให้มันแน่นพอ ไม่ต้องซีเรียส เพราะว่าเราไม่ได้โชว์ด้านนี้นะคะ นี่ พอละ มันแน่นอยู่ละ แล้วมั่นใจด้วยนะว่าตัวเองทำแน่น นี่ นี่นะคะ ง่ายเนาะ ทำไปเรื่อยๆนะ นี่ยังไม่ยี่สิบนาทีเลย ถ้าเกิดชำนาญชำนาญน่าจะเร็ว นี่ แล้วก็มาจัดแจง พอมันเป็นไหมที่มันไม่ได้แข็งนะ มันก็จะค่อนข้างแบบ มีแรงโน้มถ่วงเยอะ มันก็จะแบบ หยิกๆ งอๆไปนะ หรือว่าใครที่อยากให้มันตึงเลยนะ ใช้ใช้เอ็นก็ได้ ถักแนบไปกับเส้น แต่ว่ามันก็ยากอยู่นะ แต่นี่แหละเนาะ เป็นธรรมชาติของไหมพรมเขาจริงๆ นี่ข้างหลัง ปึ๊บ เรียบร้อยนะ นี่ เดี๋ยวจะเขียนแพทเทิร์นไว้ด้วยนะคะ แล้วก็จะเดี๋ยวจะแนบคลิปไว้ท้ายวิดีโอที่มีสอนประกอบก้านมีดอกนะ โอเค วันนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ วิดีโอไม่ได้ยาวมากเนาะ พยายามแบบไม่อยากทำยาวมาก อยากทำแบบพื้นฐานเล็กๆน้อยๆ แล้ววิดีโอหน้าก็จะทำแบบอะไรที่มันเป็นชิ้นส่วนเล็กๆน้อยๆนะคะ เพื่อแบบปรับพื้นฐานบางคนเพิ่งเริ่มทำหรือว่ามือใหม่หรือว่า เหมือนคนที่อยากได้ไอเดียโน่นนี่นั่นนะคะ หรือว่าคอมเมนต์ได้อยากให้ทำอะไรนะคะ วันนี้ก็เรียบร้อยแล้วไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ